วันนี้จะมาให้ดูสภาพเตาเผาที่มันหมดอายุนะครับ ดูแบบนี้มีปัญหา อันนี้หมดอายุจากการจัดเก็บไม่ดีทั้งนั้นนะครับ ก็คือเนี่ย นะครับ นี่ผุหมดแล้วเนี่ย โยกได้หมดแล้ว แต่เก็บแตกหมดแล้วนะครับ เผาไม่ได้แล้ว นี่คือจัดเก็บไม่ดีนะครับ ดูฝาก็ จะสนิม เดี๋ยวจะให้ดูว่าจัดเก็บไม่ดียังไง นี่ครับ คือปล่อยให้น้ำ เข้าถัง เป็นเวลานาน ก็คือไม่ได้เก็บในร่มนะครับ เตาใบนี้ ถามว่าใช้งานเข้ามานานแค่ไหนแล้วก็ ผมคิดว่าผมเผาเตาใบนี้ แล้วก็บวกซ่อมบำรุงด้วย ก็น่าจะเผามาประมาณสัก หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบครั้งได้ครับ เพราะว่าเตานี้อายุสี่ปีละ ร้อย ร้อยกว่าครั้งเนี่ย ไม่ได้บันทึกไว้ แต่เกินร้อยแน่นอน ก็มีซ่อมครั้งเดียวนะครับ ซ่อม ซ่อมก็คือดาม นี่ครับ รอยเหล็กที่ดามเตาแค่นี้ นะครับ เตาผมรุ่นนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นอันนี้ ท่อนี้ ท่อนี้ นี่ก็คือมันเป็นเตาที่เก็บน้ำส้มควันไม้ได้นะครับ เพราะว่าผม เรียกว่าซุ่ม ซุ่มทดลองนะครับ เป็นเวลาพอสมควร เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันทำงานยังไงแป๊บ ไปอีกเตาอีกเตานึง นี่ครับ รูปเตา ที่แท้ทรูจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ พออุณหภูมิได้นะครับ ควันก็จะเข้ามานี่ โดนบังคับให้เข้ามานี่ แล้วก็ ผมก็จะเติมน้ำในนี้ แล้วก็มันจะมีที่ดักน้ำส้มควันไม้ผมทำแบบท่อตรงนะครับ ไม่ทำแบบ อะไรนะมันสลับซับซ้อนนะครับ เพราะว่าเวลามันมี พวก น้ำมันทาพวกอะไรไปแล้วมัน มัน ไปอุดไปอัดแล้วมัน มันไม่โอเคนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญเลยก็คือว่า อ่า การดูแลรักษาง่ายมาก สังเกตนะครับ ท่อที่ผมใช้จะเป็นท่อสแตนเลส ถ้าถามว่าทำไมถึงใช้ท่อสแตนเลสก็ เราลองไปดูที่ อ่า เขาเรียกว่าเกณฑ์มาตรฐานของน้ำส้มควันไม้นะครับ เพราะว่า เขาให้จัดเก็บด้วยอะไรบ้างนะครับ เพราะเอกสารพวกนี้มันมีเผยแพร่อยู่แล้วนะครับ มันไม่ต้องบอกกัน หลายรอบนะครับ แล้วเราก็ลองไปดูแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็ค่อยพัฒนานะครับ ส่วนเตาตัวนี้คือ ผมมาเผยแพร่เพราะว่า ตัวผมเอง เรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าอิ่มตัวกับการทดลองแล้ว ก็เลยถ้าเผื่อว่ามีใครเอาไปต่อยอดก็ อ่า ไปทำนะครับ ตัวนี้เป็นท่อห้านิ้ว ซึ่งส่วนตัวผมไม่โอเคนะครับกับท่อห้านิ้ว แต่มันเร็ว นะครับ ผมชอบท่อสี่นิ้วนะครับ หรือจะให้ดีเลยผมบอกเลยพัฒนาเลยทำท่อเป็นสองท่อนนะครับ ท่อนล่างห้านิ้วนะครับ มาสักครึ่งเตา แล้วก็ ท่อนบนสี่นิ้วนะครับ ครึ่งเตา มันจะโอเคมากเลย อุณหภูมิข้างล่างก็ได้ครับ อุณหภูมิข้างบนก็โอเค อันนี้ผมบอกคลิกเลยนะครับ จากการทดลองมาห้าปีครับ สวัสดีครับ